เอ๊
มา
ล่าสุดวันเกิด
ล่าสุดวันเกิดพี่โฟร์ท
ใช่ครับ
โฟร์ทโฟ
น้องโฟร์ทโฟร์ทสิบเก้าขวบละ
ร์ท
ใช่ครับ
คุณเป็นยังไงบ้างอวยพรไปยัง
อวยพรไปแล้วอวยพรให้ของขวัญไปแล้วด้วย
เออ
เออ
เรียบร้อยก็ คนไปร่วมแฮปวันเกิดน้องเยอะมากเลย
ใช่
เออ
ดีใจครับดีใจเห็น
อืม
ให้อะไรเขาไป
เห็นมีคน รัก เอ่อโฟร์ทก็ดีใจครับ
เราอวยพรเขาว่าไงก่อน
เออ
ก็ก็ก็ใช่สิก็ต้องดีใจฮะ
อ่ะเราอวยพรเขาว่าไง
เราอวยพรเขาไปว่ายังไง
อวยพรไปว่ายังไงเหรอก็ก็ตามที่เห็นกันใน
อืม
live stream ในที่นั่นเลยครับ
เออ
เออ
ให้มีงานเยอะๆให้สุขภาพแข็งแรงให้อะไรอย่างงี้ใช่
เออ แล้วมีของให้ไหมเจมส์
มีครับให้ของไปแล้วครับ
เออ
ซื้อเป็นอะไรเป็นรถ
รถบ้าน
คือเป็นเอ่อ
คอนโด
เออ
ที่ดิน
จรวดไปอวกาศอะไรอะไม่รู้
เลอ
<laughs>
ไม่บอกผมไม่บอก
เออ
เออ
เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
อ่ะเรารู้ได้ไงว่าเขาอยากได้สิ่งนี้ถึงเขาถึงไปซื้อมา
เออ
ไม่รู้ผมอยากซื้อให้ผมก็เลย
ให้ เอาเดี๋ยว
เออ
นี่คือสิ่งที่เลย
มันคือเป็นของที่เราอยากได้แล้วเรารู้สึกว่าเขาก็อยากได้เหมือนกันหรือยังไง
ไม่ก็เป็นของที่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะใส่แล้วน่ารักดีก็เลย
อ่าใส่แล้วนะแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่แล้วน่า
อ๋อ
แสดงว่าไม่เครื่องประดับกับ
รัก
accessory
เสื้อผ้าอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
เออพอเถอะเย้ไม่บอก
อ่า
เออทำไมอ่ะมันเป็นความลับอ่ะ
ทำไมทำไมไม่อยากเออทำไม
อ่า
ก็เดี๋ยวก็รู้
ไม่เปิด
เดี๋ยวก็รู้
ก็โฟร์โฟร์ไม่รู้
เขาเขาจะใส่โชว์
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขามาบอกเอง
ไง
อ๋
อ๋
เหรอ
อ
อ
แล้วซื้อคู่กันปะ
ไม่คู่ไม่คู่
อ๋อเหรอเราอันนึงเขาอันนึงปะ
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มี
ใช่
เออ
ให้มากกว่าหนึ่งอย่างใช่ แต่ว่าก็เดี๋ยวให้เขามาเฉลย
เออ
เฮ้ยทำไมเราเปย์ขนาดนั้น
เองแล้วกัน
อ๋อ
น่ะ
เอาก็อันนึงมันราคาไม่ไม่เยอะไง
อ๋อ
ก็เลยไม่บอก
ซื้ออะไรอ่ะ
อ๋อนึกว่าแบบเอ้ยเปย์เยอะๆอย่างงี้
ฮะ
ซื้ออะไรทำไมราคา
นึกว่านึกว่า
ไม่บอกไม่บอก
ไม่แพง
เออ
แต่คิดนานไหมคิดนานไหมกว่าจะซื้ออันนี้ให้
ไม่นาน
อืม
เหรอ
อยู่นั่นเออตอนนั้นผมไปช้อปปิ้งกับพี่จุงที่ญี่ปุ่น
เอออ่
อ่า
เออ
นั่นแหละแล้วก็ตอนแรกจะซื้อให้ตัวเองแต่ซื้อให้เขาดีกว่า
า อ๋อ
อืม
อ๋อไม่ต้องหยุดค่ะ
accessory
เออ
สร้อย
ไม่ต้องไม่ต้อง
แหวน
แหวน
ฉันรู้
แหวนนาฬิกา
นาฬิกา
รู้นะว่าเราจะพูดแบบ
เออ
อ่าสร้อยอะไรประมาณนี้แหละกำ
ไม่
<laughs>
ไร
ทำไมกลัวหลุดเหรอ
กลัวหลุดเหรอ
ก็เดี๋ยวให้เขามาพูดเอง
อ่าเดี๋ยวเขามีงานเนาะ
อ๋อเขาจะพูดใช่ไหม
พอพอ
เขาจะพูดใช่ไหม
เออไม่รู้เขา
<laughs>
<laughs>
เออแล้วเขาถูกใจไหมหลังให้ไป
เออ
ดีครับเราก็ดีใจ
react เป็นยังไง
ไหนทำท่าสิเขาทำท่ายังไง
ถ้าถ้าเสีย
เออ
ขอบคุณนะเพื่อน
เออ
ขอบคุณครับเพื่อน
เออ
ไม่ไม่ดีใจแหละ
แล้วเขาแกะเลยไหมเขาแกะเลยไหม
อ๋อ
เขาเห็นอยู่แล้วมันมันใส่ถุงมา
อ๋อมันเป็นถุงแบรนด์อยู่แล้วรู้เลย
อ๋อ
เออไม่ใช่ไม่รู้
อ๋อ
เออ <laughs> ไม่
ไม่หลุดเลยเหรอ
ไม่หลุด
จะไม่หลุดเลย
เออ
<laughs>
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เธอจะ
<laughs> อุ้ยทำไมเก่งนะเนี่ย
เออเก่งนะเดี๋ยวนี้นะ
เก่งนะเนี่ย
เออต่อปากต่อ
แน่นอน
เออ
คำด้วย
<laughs>
<laughs> เออเอาห้าสิบเออ
อ่าพักนี้เป็นไงบ้าง
อืมช่วงนี้อ่ะกลับเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
งาน
ดีครับ
ใช่ไหม
อะไรอะไรนะ
อืมเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
งาน
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นใช่ครับเพิ่งกลับ
อินเตอร์
แอล โอแอล
จากญี่ปุ่นเพิ่งกลับมาก็อันนั้นเป็นแฟนแฟน
อืม
fan
แฟนเฟส
แฟน
meet fan fest ที่
แฟนเฟสที่
เออ
มีหลายคนเลยหลาย
ญี่ปุ่น
สิบแปดคน
คู่เลยสิบแปดคน
อ่า อ่า
เออ
ไปกันกระหน่ำไปเลย
ชุลมุนไหมคะ
เป็นไงฮะ
สนุกชุลมุนวุ่นวายครับแต่ก็มีเอ่อพี่ๆอะไรพวกนี้คอยเอ่อย้ำเตือนพวกเราให้เป็นเด็ก
หลังเวที
อ่า
ดีอยู่
ย้ำ
เออ
คอยดึงสติพวกเราเหรอ
เตือน
ใช่ครับ
เออทำไมมีคนดื้อเหรอ
ใครใครใครอืมใครดื้อสุด
โฟร์ทครับ
อ่า
ใช่เปล่า
เหรอ
เอาทำไมทำไมถึงเป็น
ใช่เปล่า
ทำไมคิดว่าเขาดื้อสุด
ก็ไม่รู้
เอ
<laughs>
คือ
อ
ไม่มีใครดื้อทุกคน
โฟนไม่อยู่กับที่เหรอหรือยังไง
ทุกคนเป็นเด็กดีและเป็นเด็กน่ารัก
อ๋อ
อ่า
อันนี้พูดเองหรือว่ามีคนการันตี
ชมตัวเอง ชมตัวเองเฉย
แล้วทำไมเจมไม่ควบคุมโฟร์อะฮะหรือเราควบคุมไม่ได้
อ๋อ
ๆฮะ
ทำไมเราไม่ควบคุมเขาเออ
คุมคุมพฤติกรรมเขาได้ไหมเราอ่ะ
ทำไมเหมือนสัตว์เลี้ยง
เฮ้ย
ไม่ใช่ควบคุมเขาไงเราเป็นเพื่อนกันเราก็ต้อง
แบบเออแบบเตือนไง
บอก
เตือนได
เตือน
เตือนเออ
เราต้องคอย้สะกิดเว้ยเยอะไปเยอะไปอะไรเงี้ย
ไม่ก็เขาก็ดีอยู่แล้วไงทุกบอกแล้วทุกคนเป็นเด็กดี ทุกคนเชื่อ
อ่
อ่า
ฟัง ไม่ต้องควบคุมอะไร
า
ไม่ต้องอะไรใครกันทั้งนั้นครับ
เออ
เพราะหลายๆคนไปรวมกันที่นั่นบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างอะเจมีไนน์รวมกัน
ก็สนุกดีครับสนุกดีเพราะว่าไปปกติผมก็ไปกับโฟร์ทอ่ะสองคน
เออ
อ่
อ่า
แล้วก็ไป
า
ใช่
กับแก๊งประธาน
อืม
เออ
อันนี้ก็เป็นไม่หนึ่งในไม่กี่ครั้งที่ได้ไปพร้อมกับผู้หลาย
อืม
ๆ คนแบบที่สนิทด้วยกันที่
อืม
อืม
รุ่นนี้เป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ดีครับได้ได้ไปเดินเที่ยวได้ไปอะไรกันหลาย ๆ คน
แฟนๆญี่ปุ่นเป็นไงบ้างลูก
อะไรนะครับ
แฟนๆที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
น่ารักครับน่ารักเหมือนเดิมเลยครับ ผมไปญี่ปุ่นหลายรอบแล้ว
เออ
ปีนี้ไปสามสามสี่
อืม
สามร้อยรอบ
สี่ห้ารอบ
สามร้อยรอบ
สามร้อย
เยอะมาก
เยอะ
รอบ
ก็น่ารักเหมือนเดิมทุกครั้ง
ไปไปไทยบินบินตาม
มีโปรเจกต์ไหมเขาทำมีโปรเจกต์อะไรต้อนรับเราที่นู่นไหม
โปรเจกต์ต้อนรับเหรอ ไม่มีแต่มีไปเอ่อส่งมีไปรับไปส่ง
ต้อนรับที่สนามบิน
อ่าไปส่ง
ที่
อ๋อ
เอ่อสนามบิน
เออ
สนามบินแตกเลยไหมคะวิ่ง
อ๋อ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกยังอยู่
อ่า
เออ
สนามบินที่นั่นยังอยู่
อ่า
เออ
อ่าแล้วแล้ว
แฟนๆคนไทยบินตามไปเยอะไหมเจมีไนน์
อ่าใช่แฟนคลับเยอะครับแฟนคลับเยอะ อันนั้นฮอใหญ่เลย ก็
อ๋อ
อืม
สนุกดีครับสนุกดีคล้ายๆ Impact ที่บ้านเรา
เฮ้ยเป็นหมื่นนี่ได้ข่าว
อืม หมื่นห้า
ใช่ใช่
ใช่ไหมประมาณ
ไม่รู้ว่า แต่น่าจะประมาณนั้นน่าจะหมื่น
เออ
เออ
เยอะอยู่นะ
เยอะครับเยอะ
อืม
อ่ะ
เออ
แล้วตอนนี้ยังได้นอนได้นอนบ้างใช่ไหมพักผ่อนนอนหลับ
โพสค่ะ
นอนครับนอนทุกวันครับนอนทุกวันครับ
ดี
เออ
อ่าแล้ว
อืม
ยังขยันทำงานอยู่ไหมฮะลูกชอบทำงานเยอะๆอยู่ไหม
ผมมาทำงานอยู่เนี่ยครับตอนนี้ครับ
อ่าล่าสุดเราไป
เออ
ขยันครับ
ยัง
อยากอยากพักยัง
ยัง
ยังไม่อยากไม่อยาก
อยากพักยังยังไม่อยากนะโอเค
เออ
งานมาทุกวันมาทุกเวลาได้หมดเลยครับ
อ่ะเรียกงานเรียกงานอีกแล้ว
อ่า
เอ่องานเข้ามา
เอ
เอาที่ที่อวยพร
อ่ะพอล่าสุด
อ
อวยพรให้โพสมีงานเยอะๆนี่เราจะได้มีด้วย
ล่าสุดเรา
อะไรนะครับ
ที่อวยพรให้โพสมีงานเยอะๆนี่เราจะได้มีด้วย
ใช่อ่ะก็ถ้าโฟร์ทมีงานผมก็มีงาน
เออ
อ่าอ่ะพอล่าสุดเรา
เออ
เป็นกลยุทธ์ที่ดี
ไปขับรถเฉี่ยวมาอันนี้ยังไงคะ
ขับรถเฉียวมา
เออ
อืม
เออก็ตอนนี้ส่งเข้าอู่แล้วครับกำลังจะได้กลับมาแล้วครับ
เออ
เกิด
มันมันเกิด
เจิมเหรอ
อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้นเอ่ย
ไปเจิมที่ไหนพี่พี่เจมไปเจิม
อะไรนะครับ
เจิม
ไปเจิม
ไปเจิม
เจิมเจิม
ที่ไหน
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 What is a germ?
เจิมคือ
เอ่อ
เออ
แบบชนที่ไหน attack
ขับเออไปเฉียวมาไง
เบียด
ที่ไหน
ประเดิมประเดิม
ไปโดนแผลไป
เออ
ประเดิม
โดนแผลมาโอ้ย
แถวแถวอโศกเลยครับแถวแถวอโศกเลย
โอ้
เออ
คุณเจ
ตาย
มันถนน
คุณโอ
แปลไทยแปลไทยเป็นอังกฤษไอ้
มันแคบอะเนาะ
คุณเจมินาย
โตเหรอ
ถนนมันแคบ
I'm so sorry I so apologize
This is an extract อะ
เอ่อ attack ที่ไหนคะ
เออผมไม่รู้
เออ
แอทแทกที่ไหน
เออ
เนี่ยแถวแถวอโศกครับแถว
แถวอโศก
ก็คือทางไปกำลังจะไปทำงาน
อ๋อ
กำลังไปทำงานครับ
เหรอ
วัน
อีกนิดเดียวจะถึงงานแล้วครับ
ตกใจไหมจ๊ะ
เออ
ตกไม่ตกใจครับชินแล้ว
โอ้
ไม่ใช่
แสดงว่าเราเฉียวบ่อยเหรอ
ไม่ชิน ไม่คือไม่รู้ว่าผมทำอะไรผมก็ผิดอะ
เอ้า
เอ้า
อ้าว
มันแผลแผลรอบคันแต่ว่าเหรอ
หมายถึง แผลรอบคันเหรอรถ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือยังไง
รถตอนนี้
ไม่ใช่ก็ เอ่อเรียกว่าอุบัติเหตุนิดหน่อย มันมีได้
อ๋
เออ
มีได้แต่ก็ส่งไปซ่อมแล้วกำลังจะได้กลับแล้วนิดเดียวเฉียดนิดเฉียดนิดเดียว
อ
เออแต่ว่าเราเป็นคนโกะ
อันนี้ไม่เฉียว
ซุ่มซ่ามหรือยังไงเข้าใจซุ่มซ่ามไหมนี่
เข้าใจ
โอเค
ก็ไม่หรอกไม่หรอกไม่ไม่
อธิบายเลย
กลัวน้องไม่เข้าใจ
อธิบายเลยใช่ไหม
กลัวเราไม่เข้าใจ
เออ
ไม่เออนั่นแหละ
เออก็เลยต้อง
เออมันเป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุ
มีบ้างเป็นประสบการณ์เนาะ
มีบ้าง ใช่ไม่ไม่อยากมีเยอะครับ
เออ
เออ
ฮะ
ประกันชั้นหนึ่งเคมอะ
เออ
อะไรนะครับ
ใช่รถใหม่
อ๋อ
รถใหม่เสียดายครับเสียดายแต่เดี๋ยวก็ได้กลับมาแล้วไม่เป็นไรหรอก
อ่
เออ
เออ
า
ประกันก็ใช้คุ้มเลย
เออเอาให้คุ้มกับราคาที่ซื้อมา
แบบนี้ต้องระวังมากขึ้นไหมคะพอแบบโอ๊ย
เออก็ระวังมากขึ้นระวังมากขึ้นอยู่แล้วครับพยายามระวังตลอดอยู่แล้วครับ
อืม
เออ
เออ
แต่อุบัติเหตุเกิดได้ครับ
เออเรากลัวไหมจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆอะไรเงี้ย
เออ
อะไรนะครับ
กลัวจะจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆไหม
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ
เออ
เออ
ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
เออ แต่จริงๆคือเจมส์ก็คือเป็นคนมีสติอยู่แล้วเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีสติครับมีสติ ขับรถดีครับแต่บางคนก็มาชนผม
อ๋อ
อ๋อไม่ได้เกิดจากเรา
ไม่ได้เกิดจากเรา
ใช่ครับ
เออ
เออโฟร์โฟร์เป็นห่วงไหมโฟร์เป็นห่วงไหม
เรื่องของเขาครับผมไม่รู้
เอา
เอาแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ถามเราเลยเหรอ
เราไม่สนใจเขาเลยเหรอ
เขา
เราเรา
เออ
ไม่ได้ห่วง
เออเรา
เราเฉียวเรา
เลยเหรอ
ลงคลิปไป
รายงานต้อง
เอ้า
ทั้งที
รายงานใครคนแรก
ก็เขาจะเป็นห่วงผมก็เรื่องของเขาแต่
อ๋อ
อ๋อ
เออมันมันอยู่ที่เขาที่เขาจะเป็นห่วงผมหรือเปล่าไม่ใช่
อ่
เออ
อยู่ที่ผมไง
าเอาเขาไม่ถามเหรอ
แล้วเราได้รับความเป็นห่วงจากนั้นไหม
ไม่ได้
อ้าว
อ๋อเขาอาจจะไม่เป็นห่วงเราเพราะคิดว่าเราจัดการสถานการณ์ได้ดี
ใช่ก็เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
เออ
เออ
ตอนที่ผมรถชนเขาก็เอาผมขึ้นรถเขาไปเลยไง
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
อ๋อ
แบบนี้นี่เอง
จิ้นเลย
โอ้ยเขามารับเรา
<laughs>
มัมมี่
เลยโอ้ยยิ่งไป
จิ้นไปเลยครับ
เขามารับเหรอคะหรือมาด้วยกัน
เออ
เออไม่ได้ขิงแต่แค่ก็ครั้งแรกที่ได้ได้นั่งรถโฟร์
แล้วมันเป็นยังไงความรู้สึก
อ่า
เสียวๆเหมือนกันเสียว
อ้าว
ทำไมเขาขับน่ากลัวเหรอ
เดี๋ยวเดียวคือ
ๆก็ขับรถเร็วอยู่เหมือนกันครับโฟ
เอา
อ๋อ
ร์ ใช่แต่ก็ดีครับดีดี
มีมือจิกเบาะเลยไหม
เออ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อ๋อ
เออ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
ตื่นเต้นนิดหน่อย
อ่า
เออ
Fast and Furious
โอ
อ่า
้
อ่ะข้าวข้าว
อ่าโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะจบแล้วเหรอ
เอามีอะไรอีกอ่ะ
จบแล้วจะเข้าอะไร
มึงจะเข้าอะไร
อ๋อโอเค
อยากได้อะไรอยากได้เลยบอกน้อง
อยากได้อะไรบอกมา
จบได้เลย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 
อยากได้อะไรบอกมา
จบครับเย้
เออฝากอะไรไหมฝากอะไรไหมขายงานอะไรไหมขาย
อ่า
ฝากงานฝากงาน
งานอะไรไหม
ฝากงานเหรอพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้แถลงข่าวแล้วครับ
เออ
เอาเหรอเธอเธอมีกี่เรื่องปี
เออ
ใช่
นี้อ่ะปีหน้าเธอมีกี่เรื่อง
ใช่ใช่
ปีหน้ามีเรื่องเดียว
อ่า
อ่า
เรื่องหนึ่งและเรื่องเดียวก็คือเรื่องเดียวกับโฟร์ทครับ
อ่า
เล่นกับโฟร์ทแล้วก็หลายๆคนครับก็ฝากด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็
อ๋อ เออ เจอ
เจอ
ติดตาม
กัน
กัน
ติดตามได้ครับใช่เจอกันครับ
อ่า
เออ
แล้วก็ มีผลงานเพลงผลงานนู่นนี่ออกมาให้ทุกคนได้
อ่า
เออ
เสพกันอีกมากมายครับ
โอเค
งั้นฝากบอกโฟร์ทว่าพรุ่งนี้ให้บอกด้วยนะว่าของที่ได้เป็นอะไร
อะไรเออให้โพสต์มาให้ให้โพสต์มาเฉลย
ไปบอกเขาเองครับ
อ่า
ไง
จะบอกพรุ่งนี้นะ
สัมภาษณ์คู่กันได้ไหมพรุ่งนี้
เออ
ไม่ไม่สัมภาษณ์คู่กัน
เอา
อุ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจิ้นเกิน
โอ้
เล่นดื้อเหรอ จะเล่นดื้อๆเหรอ
เล่นดื้อ
เออ